คุณถ้าคิดว่าไม่ไม่มีความหวังดีก็อย่าอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามา พูดนะครับ คืออย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวอย่าเข้ามาอ่ายุ่งเกี่ยวกับทางเราดีกว่าเอาพูดง่ายๆคือต่างคนต่างอยู่นะ อืมมันก็ดีแล้ว เออถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ดีแล้วเพราะฉะนั้น ไม่รู้ละเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าขืนยังเป็นอยู่อย่างนี้นะครับมันก็ต้องว่ากันไปแหละ เออ มันคงจะอ่าดีกันไม่ได้ต่อไปนะครับ ตามหลักเราก็ไม่ได้ดีกันอยู่แล้วนะครับ เออ เจอที่ไหนก็ให้กินพาราที่นั่น <laughs> เออนะ นิพนธ์นะครับสวัสดีครับผม เจอที่ไหนให้กินพารากันที่นั่นแหละนะครับมันจะได้หายปวดหัวสักทีหนึ่ง เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอ่า เอฟ ซี ฝั่งโน้นไปดูมันได้ยังไงนะครับ มันไม่ได้มีความสร้างสรรค์นะครับ นะ คนที่มันมีอคติต่อกันเนี่ยนะครับเออ ยางพาราใช่ไหมใช่ครับผมยางอันนี้มันอยู่ในป่ายางพาราอยู่แล้ว อืม มันสุดยอดนะครับคนพวกนี้เนี่ยหาหาที่เปรียบเปรยไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เออ อ่ะคุณดุนีนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ก็ทักทายกันนะครับวันนี้ เออ ก็เดี๋ยวนะแอดว่านะครับเดี๋ยวรอให้อ่าทางนู้นเขาขึ้นให้เต็มที่ก่อน <laughs> เออนะ แอดว่านะงานนี้นะครับ งานนี้นี่ มีประเด็นแน่นอนนะครับเออ นะ มันบอกว่ามันบอกว่ายังไงรู้ป่ะมันบอกว่าถ้าคุยฝั่งมันก็ไม่มันสิมันว่างั้นเออนะ ต้องมาอยู่ฝั่งเรามันว่างั้นเออไปขุดคุยเรื่องคนอื่นเขานะครับมันถนัด นะเออมันถนัด เออ นะ พูดง่ายๆว่ามันถนัดมาก ถ้าไปขุดคุยเรื่องอ่าปัญหาของคนอื่นนะครับเอาไปแซะหาคนอื่นหรือ อ่าไปเสือกเรื่องของคนอื่นเนี่ยถนัด อ่าพวกนี้จะถนัดมากนะครับ เออ นะ เอาจริงๆนะครับ อ๋อเขาคงเขาคงไม่เอาล็อกนะครับนะ เพราะขานั้นเขาไม่เอาใคร เออฝั่งโน้นนะไม่เอาใครหรอกนะครับเอาบอกตรงนะครับ เออแต่เขาก็คือ คนพวกนี้นะมันมันทำดีเพื่อผลประโยชน์นะมันไม่ได้ทำดีเพื่อเพื่อเป็นการให้ใจกันนะมันทำดีเพื่อผลประโยชน์ เออผลประโยชน์มันได้มันเอาแต่ถ้ามันไม่มีผลประโยชน์มันก็ไม่เอาอยู่แล้วมันก็ไม่เข้ามาอยู่แล้ว มันเป็นลักษณะนั้นนะครับ เราดูมาไม่เราไม่ใช่เพิ่งดูนะเราดูมาตั้งนานแล้วเราศึกษา อ่านิสัยมันมาตั้งนานแล้วว่านิสัยมันเป็นแบบนั้น เออยังไงมันก็ไม่มันก็ไม่แก้หรอกเรื่องพวกนี้ เอาจริงๆเออ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่า เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงนิสัยคนได้อะ เออปอบเหลืองไงเออ นะ วันนี้มันมันอวยพรป้าด้วยนะเออ happy birthday ด้วยว่างั้นเออนะ เออ เป็นไง คือพูดง่ายๆว่าอยากจะ sky kick มันสักทีหนึ่งว่าง่ายๆนะเออ รู้รู้กระทั่งรู้นะว่าว่ามันเนี่ยสร้างปัญหาสร้างคอนเทนต์น่ะนะหาแดกกับฝั่งเราอ่ะเราเข้าใจแหละนะว่ามันหาแดกมันไปหากินที่อื่นไม่ได้อ่ะมันบอกว่า อ่าด่าได้ด้วยด่าด่าด่าแล้วก็ได้ตังค์ด้วยมันว่าอย่างนั้นน่ะคิดดูที่มันพูดแบบนี้นะเออด่าด่าแล้วสะใจด่าแล้วได้ตังค์มันมีที่ไหนว่างั้นอ่าดูเอากันแล้วกันดูที่ นะครับ นะ คิดดูว่าเราเราจะคิดกันยังไงอ่า นะ ดีดหูมันคนละทีดีไหม <laughs> เออ คนมันสันดานไม่ดีไง แอดว่าครอบครัวเขาไม่น่าจะมีความสุขหรอกบอกตรงนะครับเอาคนนิสัยอย่างนี้นะ ถ้าคนดีเนี่ยเขาจะไม่ไปมูลี่คนอื่นแอดพูดได้เลยนะ เออคนเขามีจิตใจที่ เอ่อโอบอ้อมอารีเนี่ยเขาจะไม่มีไปด่าคนอื่นไปแซะคนอื่นหรือไปดูถูกคนอื่น นะ แอดพูดได้เลย มันโรคจิตเลยมันยิ่งกว่า นะ คือพูดง่ายๆว่าต้องไฟช็อตกันทีเดียวอ่ะ <laughs> เออนะ เออรักษามันต้องใช้ไฟช็อตนะเออ ถ้างั้นเอาไม่อยู่หรอกต้องกระตุกด้วยสองร้อยยี่สิบ เออ ต้องใช้ ใช้พูดง่ายๆว่าใช้กระแสไฟอ่ะนะ ถ้างั้นอ่า ความคิดอาจจะไม่กลับมาก็ได้นะ เออมันไปไกลแล้วนี่นี่มันไปไกลแล้ว <coughs> เออมันเข้ากระดูกแล้วนะ พูดง่ายๆอ่ะ ถ้าอยู่ประเทศเดียวกันอ่ะ เรียบร้อย นะถ้าเป็นแบบนี้เอาจริงๆ เออ ถ้าอยู่ในประเทศเดียวกันนะจบนะ <laughs> ต้องจับนั่งยาง เออมันไม่โหดไปคือคือมันไม่สาน่ะนะมันไม่สะเออมันมันน้อยไปเอออย่างเนี้ยมันน้อยไปเอาจริงๆถ้าไปทำอย่างนั้นน่ะมันเร็วไปนะ เออ มันต้องจัดแบบนะสุดโหดอ่ะ เออแล้วทรมานที่สุดอ่ะเอาแบบนั้นนะครับ เออ คนพวกนี้นะ ทำมันอาจจะไม่ค่อยมีผลด่ามันมันก็ไม่รู้สึกใช่ไหม เออคนพวกนี้นะพูดง่ายๆนะต้องเล่นคนข้างเคียง อ่า เห็นไหม ต้องเล่นคนข้างเคียงอย่างเดียวอ่าด่ามันมันไม่สนใจอยู่แล้วมันไม่ไม่วอรี่หรอกนะครับ เอาจริงๆจุดอ่อนมันอยู่ที่คนข้างเคียง เออเราต้องดูดูให้ดีๆนะ เออถ้า มันเป็นเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วมันบอกว่าจะปั่นเออให้มีความแตกแยกกันให้เกิดความทะเลาะวิวาทกันมันทำมาได้มันทำมาตลอดอยู่แล้ว เออ เห็นไหม มันก็ปั่นเห็นไหมล่ะ อ่าสองหญิงนั่นน่ะมันก็ปั่นมันก็บอกมันก็ปั่น แค่แค่มันเข้าไปกอดกอดหน่อยแค่นั้นแหละมันก็ได้เลียได้เสียแล้วก็ทะเลาะกันเกือบตายก็เพราะมันนั่นแหละเออมันก็ยอมรับอยู่แล้ว แล้วยังไงล่ะ เออ <coughs> มันก็จะปั่นเรื่องนี้อีก นะ ปั่นเรื่องอ่า ลุงจอนี่กับไอ้ คนป่วย นะ เออมันก็จะปั่นเออให้มีปัญหากันให้ได้นี่คือ งานของมัน อ่าเห็นไหม สวัสดีครับผมนะครับเออมันก็จะปั่นให้ได้ แล้วมันก็ด่า อ่าแซะคนป่วยเอออย่างงู้นอย่างนี้ จริงๆแล้วนะครับเขาเนี่ยไม่เคยออกมาตอบโต้เลยนะมันก็บอกว่าเป็นฝีมือของคนนู้นคนนี้ทั้งนี้เขาก็ไม่เคยพูดเลยเขาไม่เคยออกมาโต้โต้แล้วก็ไม่มีช่องทางที่จะออกมาตอบโต้ด้วย แต่มันก็บอกว่าเป็นฝีมือของคนนู้นคนนี้อ่า ก็คือมันปั่นนั่นแหละ มันสร้างเพื่อจะทำให้มีความแตกแยกกัน อ่า คือพูดง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยนะ <laughs> เออเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย คนที่จะโดน จัดการเนี่ยคนแรกก็คือมันนั่นแหละ นะ เอาไว้ไว้ลำบากนะครับสร้างความปั่นป่วนสร้างความร้าวฉานนะครับ เออ พูดง่ายๆว่าลำบากอ่ะเออถ้าเราอยู่ถ้าเราไปสนใจมันถ้าเราไม่สนใจมันก็จบไง นะ มันก็มีเหมือนกันนะครับข่าวปั่นป่วนนะมีเหมือนกันอ่า มีเหมือนกัน ก็มันก็อยู่ได้ก็เพราะ เอฟ ซี นั่นแหละ พูดง่ายๆนะถ้าไม่มีใครเข้าไปดูมันมันก็จบแล้วเอาจริงๆมันก็จบมันก็คงจะดำเนินการเรื่องพวกนี้ไม่ได้หรอกนะครับ อ่าก็ยังดีนะที่เขาคืนให้ เออมันก็ยังดีนะที่เขาคืนให้เออนะ แอดบอกได้เลย ก็ยังดีที่เขาคืนให้ ก็ถือว่าเขาก็ยังมีน้ำใจอยู่เล็กน้อย จริงๆเนี่ยถ้าเขาให้แต่แรกมันจบไง เออถ้าเขาให้แต่แรกเนี่ย คือเขาอาจจะให้อ่าให้คนป่วยสี่พันใช่ไหม ให้อ่า พ่อเปาหกพัน เห็นไหมหมื่นนั้นก็สามารถจะแบ่งให้กันได้เออเห็นไหมแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามปกติเลยแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับช่างใหญ่เขาแค่นั้นเอง นะ แค่นั้นมันมันก็จะไม่มีปัญหาเลยเออเรื่องนี้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ ก็อาจจะไปเรื่องกู้ตรงกู้เตี๋ยว <laughs> เออนะ อ่าคนละเรื่องไปก็จบ เออ ก็ไม่รู้แหละไม่รู้ว่าเขาลงทุนจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้แล้วแต่เขาจะพูดไปแล้วกัน ก็ก็เขาคืนให้แค่นั้น นะ ก็แต่ก่อนหน้านั้นเขาจะคุยยังไงพูดแบบลักษณะไหนนะครับเราไม่ได้รู้นะครับ นะเราไม่ได้รู้รายละเอียดตรงนี้เขาอาจจะไปให้ให้ความหวังว่าเออขายได้เราก็จะให้อย่างงู้นอย่างนี้ก็ได้ เออ คือถ้าเขาไม่คืนก็ไม่เป็นไรเนี่ย ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่มีมีผลอะไรก็คือถ้าเขาบอกว่าเขาไม่คืนก็แล้วแต่เขา ก็ไม่ได้ว่ากันนี่เออแต่ก็อย่าเอาคนอื่นมายุ่งแค่นั้นเองถ้าคุณไม่คืนคุณก็บอกเขาไปตรงๆสิบอกว่าไม่ไม่คืนอ่าไม่คืนนะ เออคุณจะให้ใครหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่ก็แค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องไปอ้างคนนู้นคนนี้มาเออแค่นั้นเอง ไม่เกี่ยวกับเขา แค่นั้นแหละ ง่ายๆเลยมาอ้างแค่นั้นเอง จะไม่คืนก็ไม่เป็นไรเนี่ยคุณช่วยเขาไปแล้วถูกไหมล่ะอ้าวช่วยเขาไปแล้ว คุณจะไปขอคืนเขาถ้าเกิดเขาไม่ให้มันก็สุดแท้แต่ที่คนเขาจะคิดว่าจะให้หรือไม่ให้มันก็แล้วแต่เขา ก็เราช่วยเขาไปแล้วมันก็จบไหมล่ะเออแต่ว่าอย่าเอาคนอื่นมา อ่ามาอ้าง เนี่ยแค่นั้นเอง แล้วเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดดราม่าก็ได้เออเอออาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะอะไรเออเพราะมันมันไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลที่สามไง